ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว และขอความสุขสวัสดี ความ เจริญสถาพร จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ก่อนอื่นใดนั้นอาตมาภาพ ขอขอบคุณ ท่านทั้งหลายที่ได้ มารวมกันณสถานที่แห่งนี้ ขอใช้คำว่าขอขอบคุณ ที่ท่านทั้งหลายได้มารวมกันในสถานที่แห่งนี้ เป็นจำนวนมาก แล้วก็มาอดข้าว <laughs> อดหลับอดนอนร่วมกัน ในป่าใต้ร่มไม้กลางพื้นดินแห่งนี้ จึงไม่มีอะไรมากกว่าความรู้สึกขอบคุณ ที่ท่านทั้งหลายต้องอุตส่าห์เสียสละ อดทนข่มจิตข่มใจ ในปฏิปทาในวันวิสาขบูชาในวันนี้ วันนี้ เราทั้งหลายได้มารวมกันกระทำวิสาขบูชา ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นศาสดาของเราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันเป็นจำนวนมากณสถานที่แห่งนี้ การทำวิสาขบูชา ในวันนี้ มีการทำกันเป็นลักษณะพิเศษ ดังที่ท่านทั้งหลายก็ได้รู้ได้เห็น อยู่ในขณะนี้ คือวันนี้ เราทั้งหลายได้มารวมกันหลายแห่ง หลายอำเภอหลายจังหวัด มารวมกันเหมือนแม่น้ำคนละลำห้วยไหลลงมาสู่ลำธารอันเดียวกันเพื่อจะไปสู่สาครมหาสมุทร ทุกคนมีอาการเป็นอยู่อย่างเดียวกันในวันนี้ แต่ก่อนหน้านั้น เรามีความเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน บางคนก็อยู่เย็นเป็นสุขมีอันจะกิน บางคนก็มีความเป็นอยู่อย่างฝืดเคือง แร้นแค้นทุกข์ยากลำบาก แต่วันนี้เรามีสภาพเป็นอยู่เหมือนกันหมด นุ่งขาวห่มขาว ไม่กินข้าว <laughs> ยี่สิบสี่ชั่วโมง เหมือนกัน แล้วก็ มา อยู่ใต้ร่มไม้กลางพื้นดิน มีความเป็นอยู่เหมือนกัน กินเหมือนกันอยู่เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ยังแต่งตัวเอกเหมือนกัน เหมือนกับครอบครัวเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดที่นี่ จึงเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลลงมาจากแควเล็กแควน้อย จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ จากยอดเขาโตกทานสู่ละหานห้วย รวมกันที่แม่น้ำใหญ่ไหลลงสู่มหาสมุทรสาคร แล้วก็ไม่มี ความเป็นแม่น้ำสายโน้นสายนี้ หมดชื่อหมดเสียง เป็นน้ำสาครอันเดียวกัน เหมือนกับเราท่านทั้งหลายมาทำวิสาขบูชาที่วัดนี้ในวันนี้ วันวิสาขบูชา นั่นมีอยู่ ปีหนึ่งครั้งเดียว ซึ่ง ในทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเถรวาทเราหรือฝ่ายมหายาน ทางจีนเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันทิเบตไปนู่น ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญยิ่ง คือวัน ที่เรารู้จักกันดีว่าวันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพาน ของพระพุทธเจ้า ทำไมคนคนเดียวจะมาเกิด ในวันเดียวกัน แล้วก็มาตรัสรู้ในวันเดียวกันปรินิพพานวันเดียวกันเหมือนกับมีชีวิตอยู่ วันเดียวแล้วก็ตาย ขอให้เข้าใจกันใหม่ว่า วันเวลา ที่มันตรงกันนี้ มันตรงกันเพียงวัน แต่ระยะการเวลานั้นมันห่างไกลกัน วันประสูติในวันเพ็ญเดือนหกวิสาขะ วันตรัสรู้ ก็ห่างกันอีกสามสิบห้าปี วันปรินิพพานก็ห่างไปอีก จากสามสิบห้าปีแห่งการตรัสรู้นั่น สี่สิบห้าปี รวมอายุของพระพุทธเจ้าแปดสิบปี มีเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ก็คือเกิดขึ้นมา ทางร่างกายเรียกว่าประสูติ ตรัสรู้ คือความสว่างไสวทางจิตใจ เป็นการเกิดใหม่คือเกิดทางใจเป็นพระพุทธเจ้านั่นเมื่ออายุสามสิบห้าปี ก็อยู่ในวันเพ็ญเดือนหก หลังจากนั้นอีกใช้เวลานั้นบำเพ็ญประโยชน์ แก่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายสี่สิบห้าปี แล้วท่านก็ได้มรณภาพตาย เราเรียกตรงนี้ว่าปรินิพพานดับขันธ์ปรินิพพาน คำว่าปรินิพพานนั้น มันมีอยู่สองความหมาย พูดง่ายๆที่เราเข้าใจส่วนมากคือตาย ความจริงปรินิพพานนั้น มันก็มีขึ้นมาพร้อมๆกันกับการตรัสรู้ ปริแปลว่ายิ่ง นิพพาน ก็ แปลว่าเย็น ความเย็นลงของความเร่าร้อน ในชีวิต การประสูติคือการเกิดขึ้นทางกายการตรัสรู้คือความสว่างไสวทางจิตใจของพระพุทธเจ้า จึงไม่มีอะไรเป็นความลับสำหรับพระองค์ในโลกนี้ไม่ว่าสรรพสิ่งใดๆการปรินิพพานก็คือความดับลงสิ้นสุดแห่งปัญหาคือความทุกข์ความเร่าร้อนในชีวิต ก็เลยมีอยู่เท่านี้ แต่มันมาตรงกัน ในวันเพ็ญเดือนหก เพราะนั้นการที่เราทำวิสาขบูชาในวันนี้ เราต้องทำในใจให้ถูกต้อง อุทิศเจาะจงบุคคลผู้ตื่นจากความหลับคือกิเลสนิทรา ซึ่งมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ได้ นี่เรียกว่าบุคคลที่เราจะต้องสนใจจะต้องทำในใจจะต้องอุทิศเจาะจงต่อท่านในการที่จะทำการบูชาในวันนี้ การถือดอกไม้ธูปเทียน เดินเวียนเทียนรอบโบสถ์รอบวิหารรอบองค์พระประธานรอบลานศรีมหาโพธิ์ นั่นมันง่ายเกินไปแม้แต่เด็กๆลูกเด็กๆก็ทำได้ก็ทำได้ เราควรจะทำอะไรในวันนี้ ให้มัน ลึกซึ้งลงไปกว่านี้ให้มันใกล้ชิดธรรมลงไปส่วนลึกๆไม่เพียงแต่เดินเวียนเทียนละเมอละเมอแล้วก็กลับไป สนุกสนานสวนเสเฮฮากันไป อย่างนี้ขอบอกให้ทราบว่าเด็กๆก็ทำได้เด็กตัวเล็กๆก็ทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ควรจะมีลักษณะพิเศษดังที่เราทำกันอย่างนี้จะอดข้าววังยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ยังไม่ถือว่าเป็นความงมงายโหดร้ายทารุณอะไร เพราะว่า จะว่าไปแล้ว ในวันเกิดที่เราเรียกกันภาษาสมัยใหม่ตามวัฒนธรรมฝรั่ง วัฒนธรรมตะวันตก พวกฝรั่งเขามีงานบุญวันเกิดแต่เขาไม่ได้ทำบุญกันหรอกนะ พอครบรอบวันเกิดที่เขาจำได้ใน ใบสุติบัติในใบเกิดของเขา เขาก็จะมีการกินเลี้ยงกินเหล้ากินเบียร์ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันสนุกสนานเต้นรำ เขาเรียกว่า Happy Birthday สุขสันต์ในวันเกิด เสร็จแล้ววัฒนธรรมนั้นก็ได้ ซึมเข้ามาในวัฒนธรรมของพวกเราชาวพุทธในประเทศไทย เนื่องจากโลกมันเจริญมันแคบเข้ามาถนัด อยู่ที่นี่บินไปกินข้าวเช้าที่อินเดียก็ได้ อเมริกาไปวันเดียวคืนเดียวก็ถึงแล้ว อยู่หลายพันไมล์เป็นหมื่นหมื่นไมล์มันก็ไปถึง วัฒนธรรมค่านิยมของจิตก็หลั่งไหลมา คนไทยก็เลยมีการเอาบุญวันเกิด Happy Birthday กินเหล้าเมายา จุดเทียนขึ้นตั้งขนมตั้งอาหารเต็ดปรบมือร้องเพลง Happy Birthday to you พร้อมกันเป็นหมู่แล้วก็ให้คนที่เป็นเจ้าของวันเกิด เป่าเทียนดับไฟเพื่อให้แสดงถึงพลังสุขภาพยังเป่าขี้เถ้าฟุ้งอยู่ยังเตะปิ๊บดังอยู่อายุยังยังจะอยู่ไปได้นาน ลักษณะนั้นซะอีกที่เราควรจะเรียกว่างมงายที่สุด ถ้าจะมาระลึกถึงวันเกิดอย่างเช่นวันนี้ เราพูดได้เต็มปากว่าเรากำลัง ทำบุญวันเกิดของพระพุทธเจ้า บุญวันเกิดของพระพุทธเจ้า และมันก็ตรงกัน โดยบังเอิญในปีนี้กับวันเกิดของอาตมา <laughs>